มีคำกล่าวไว้ว่า มานอนนครพนม หนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปี เทศกาลปีใหม่ ของคนจีน ตรุษจีนคราวนี้ ผมมานอนนครพนม สองคืน ผมต้องอายุยืน ไปสองปี แต่ในรอบปีผมก็มาบ่อยๆ นั้นผมต้องอายุยืน นครพนมวันนี้ วันที่สิบสาม เป็นวันเสาร์ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ผมยืนอยู่ที่หน้าคลังจังหวัดนครพนม เหลียวมองไปฝั่ง ด้านสปป.ลาว ฝั่งแขวงคำม่วน เห็นภูหินเหล็กไฟ ที่ผมมองคราใดก็เหมือนดังพญาอินทรีสยายปีก แล้วก็มีภูเขาที่ผมชอบมาก คือลูกที่อยู่ตรงหน้านี้ ไม่รู้ว่าเป็น ชื่ออะไรทางพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว จะเรียกขานอะไรไม่ทราบ รู้แต่ว่า ตั้งแต่สมัยมาเรียนที่นครพนม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ผมก็ชอบมาดูภูเขา ภูหินเหล็กไฟและภูเขาลูกที่อยู่ตรงหน้านี้มาก มองเห็นถึงความโดดเดี่ยว มองเห็นถึงความ หยิ่งทรนง มองเห็นความ ฟันฝ่าต่อสู้อุปสรรคที่ไม่ยอมแพ้ของขุนเขา และภูเขาเหล่านี้ก็ นอนทอดกายลงไปเหมือนดังในจินตนาการว่ามีสาวๆ มานอนหงายอยู่ บางคนก็บอกว่าเป็นนางนอนที่อยู่ใน นิทานของพื้นบ้านทาง ชุมชน ที่เล่าขานกัน บางท่านก็บอกว่าเทือกเขาเหล่านี้มองเห็นเป็นเหมือนรูปช้าง ขบวนขบวนช้างโขลงช้างที่กำลังเดิน บางท่านก็มองว่าเทือกเขาเหล่านี้ ในนิทานนั้นเป็น ก้อนขี้ไถ ของ ผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีไถนา แล้วก็เป็นก้อนขี้ไถขึ้นมา แล้วน้ำของเหล่านี้ ในนิทานก็บอกว่า เป็นร่องรอย เขาเรียกน้ำของ น้ำของหมายถึงว่ามียักษ์สลึคึ สลึคึหมายถึงตัวใหญ่ยักษ์มาก เดินผ่านหาปลาไปเลาะหากินตามนี้ แล้วก็ มี อวัยวะบางส่วนลากไปตาม ลำน้ำนี้ตามพื้นแผ่นดินก็กลายเป็น น้ำของขึ้นมา น้ำของวันนี้มีแต่ความ สดใส เป็นสีฟ้า เหมือนดังน้ำทะเล ที่ถูกขัง เนื่องจากว่าน้ำโขงไม่เอื่อยไหล เป็นสัญญาณ แห่งความสวยงามนะครับ แต่ว่าในทางด้านการ อาหารการกินของสัตว์น้ำ ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง แต่ยังไงก็ตาม ธรรมชาติที่อยู่สองฝั่งของนครพนม วันนี้นาทีนี้ ลมพัด แรง อากาศเย็นสบาย ผมอยากจะมีบริษัทอัด ออกซิเจนนครพนมใส่กระป๋องขายไปทั่วโลกจังเลย สดชื่นมาก มีพลัง สูดอากาศเข้าไป หายใจเต็มปอด ไม่มีมลพิษใดๆทั้งสิ้นครับ มารับพลังที่นครพนมยามเช้าในช่วงตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนช่างมีความสุขยิ่งนัก ขอเชิญชวนทุกท่าน มาเที่ยวนครพนม เมืองแห่งความสุข ผู้คนมีน้ำใจ มิตรภาพและไมตรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครพนม ในวันนี้นะครับ